องค์ครับ เนื้อหลักเนี่ย มาเอาปากกายาดำยังไม่หมดเอาปากกายาดำ สวัสดีพี่ซีเคแมนด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีพี่สมศักดิ์ด้วยนะสวัสดีพี่ไพโรจน์อิ่มใจด้วยนะปากกายาดำสามร้อยปีกรูกิจลูกค้า นี่น่าเก็บนะเนื้อปากกานะลูกค้าเนื้อบนๆเลยลงยาสีดำ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> แกดีกว่าแกดีกว่าเอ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 าไม่รู้สามสามสามเก้าเก้าเก้าว่าตอนนี้ไม่รู้เลขอะไรนะ แวบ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  โฟโฟโฟแต่ผมถ้าผมมองว่าโฟสามนะ สวัสดีครับพี่โจสวัสดีพี่โจด้วยนะสวัสดีครับ ถ้าผมมองว่าโฟสามนะใช่ไหม ลูกค้า เดี๋ยวมาดูกัน นี่ สาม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 โฟสามเออ โฟสามนะพี่เออตองสามไม่พอนะแต่ตองสามนี่ชนะสิบทิศเลยนะพี่นี่โฟสามเลยครับลูกค้าครับอาหาเป็นเรื่องแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วนะลูกค้าครับหายากแน่นอนพี่นะแค่ตองครับพี่เออเจ็ดแปดพันน่ะนี่โฟเลยนะ สองพันบาทพี่ครูกิจครับ พี่จะทองไม่จะสุดจัดพี่ชัยพิชิต ผมบอกแล้ว สามพันบาทพี่แว่นครับลูกค้าครับเอออารามงามแท้แดทะลึงเลย <laughs> ต้องมีรายการแบบนี้มาช่วยนะพี่เนาะ เออไม่งั้นแบบไม่รอดนะหลังนี้สามพันห้าร้อยบาทพี่ครูกิจนะเออ ใครอยากได้โฟสามจัดนะพี่ครับนี่นะ ผู้กล้าเลขสามเป็นเลขของผู้กล้าลูกค้า สาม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 เอ้ยหวันเจี๊ยบ มาแล้วมาแล้วพี่ยามาแล้วสาโฟสามมาแล้วอือหือ สองเหรียญใช่ใช่ สาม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 นะลูกค้าครับอ้าวสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอะปากกายาดำสามพันห้าร้อยบาทพี่ครูกิจนะลูกค้าตอนนี้นะ นี่เนาะ อยากได้จัดเอานะพี่เลขสวยๆเนี่ยราคาแพงมากตอนนี้นะเดี๋ยวพี่พีทนะคุณแผนแดนกระบี่นะ ครับพี่อิดนะกดถูกใจนะ สามพันห้าตอนนั้นพี่ครูกิต พี่ครับ เกินหกพันนะบอกก่อนโฟสามเนี่ย เลขตองเลขตองยังเกินเลยพี่นี่โฟเลยนะ นำสามพันห้าตอนนั้นนะผมนับสามสองหนึ่งเลยผมไม่ได้ยื้อนานนะพี่อยากได้ใส่กันเอานะลูกค้า สวยจริงๆนะสวยจริงๆเออ สามพันห้าพี่ครูกิตนะตอนนี้นะพี่ครับ อัปปะก้ายาดำพี่เปียกอัปปะก้ายาดำโฟสาม เนี่ยอัปปะก้ายาดำพี่ สามพันห้าตอนนี้ยังเมาหยองเลยนะพี่นะ นี่ฮะเออถ้าเป็นช่องอื่นก็ดึงกันเป็นหมื่นละมั้งบางทีเนี่ยเห็นโอ้โหราคา เลขโฟนครับแพงมากนะพี่ครับนี่นะหายากจริงนะพี่ครับไม่ได้เจอง่ายๆนะพี่ทุกท่านครับอยากได้จัดเอานะพลาดแล้วพลาดเลยสามพันหกร้อยบาทพี่อัดครับ สามพันหกพี่อัดนะใส่ไว้ผิดไว้นะลูกค้าไม่ค่าหกเจ็ดพันเนี่ยหวานเจี๊ยบ อืม แต่ตอนนี้นำสามพันหกเท่านั้นที่พี่อัดนะลูกค้า ฝากเคาะจอเคาะใจฝากแชร์หน่อยลูกค้าสามพันเจ็ดพี่ครูกิตนะ อาปาก้ายาดำพี่อาปาก้ายาดำ พี่เบงอาปาก้ายาดำพี่เบงนี่นะเออ สุดจัดประหลัดบอกพี่ครับสามพันเจ็ดพี่ครูกิตนับศูนย์ให้เอ้าสวัสดีพี่เอกดอนเมืองเนี่ยนะ นับศูนย์ให้เลยสวยจริงนะ <laughs> เออ เนี่ย สาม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 พี่ สี่พันบาทพี่แว่นเหรอครับพี่แว่น รคสี่เอ็ดใช่ใช่พี่เปียกกับคอสี่เอ็ด มาจริงๆสี่พันบาทพี่แว่นลงครับ นี่เนาะ สุดติงกระดิ่งแมวกระดิ่งเป็ดกระดิ่งไก่แน่นอนนะสี่พันบาทพี่แว่นผมขิงให้เลยไม่ต้องรอกันนานจังผมนี่ <laughs> ไม่ต้องดูไม่ต้องดึงให้เป็นหมื่นเหมือนเขาเนาะพี่เนาะเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรอยากได้ใส่เนาะพี่แค่มีเลขสวยๆมาบ้างผมก็ยินดีด้วยลูกค้าอืม นี่เนาะ ขิงไปแล้วด้วยนะสี่พันบาทพี่แว่นนะไม่ข้ามหกเจ็ดพันผมยินดีลูกค้าโฟสามมา เมื่อกี้ตองหกนะว่าจบไปเจ็ดพันถือว่าเบานะ แต่นี่ไม่ใช่ตองนะพี่โฟเลยนะ <laughs> เนื้ออาจจะล่างกว่านะวะแต่ว่าพี่อย่าลืมนะนี่คือโฟสี่โฟสามลูกค้าสามสี่ตัวมันหายากจัดลูกค้าครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ลูกค้าเอออยากได้ใส่เนาะพี่ฝากก็จอเข้าใจฝากแชร์หน่อยนะทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะลูกค้าครับ นี่เนาะ ตอนเนี้ยยังนำแค่สี่พันเท่านั้นนะเนื้ออะไรวันก่อนเลขตองเนี่ยผมขายไปสี่พันห้า ตองอะไรแล้วนะ มันก่อนขายไปสี่พันห้าแต่อันนี้ฟูเลยนะพี่ไม่ใช่ตอง อืม คือมันแพงกว่าเยอะ อาปากก้ายาดำรายการที่สิบเอ็ดนะสี่พันบาทพี่แว่นครับนี่นะผมย้ำนะพี่นี่คือโฟสาม หายากแน่นอนพี่ครับนี่ นี่เนาะ ไปโชว์ในกลุ่มในกระตู้แตกอ่ะ สาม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 ครับเออคือสุดติ่งกระดิ่งแมวกระดิ่งเป็ดกระดิ่งไก่กระดิ่งงัวไปเลย สี่พันบาทพี่แว่นครับไม่มีใครมาพี่แว่นนะสี่พันบาทแล้วนะพ่อค้าขออนุญาตส่งสัญญาณครับปิด ปิดการประมูลไป เออปิดให้หมดนะผมนี่ สวยจัด <laughs> นี่จะมองมุมไหนก็สวยเลขลูกค้าเรียงต่อสวยมาก แต่ราคาเบาบ้างกันตอนนี้สี่พันบาทเท่านั้นนะพี่แว่นนะ สวัสดีพี่เจริญด้วยนะสวัสดีครับ ปิดการประมูล สี่พัน บาทที่พี่แว่นหวานเจาะอารมณ์เจี๊ยบเลยลูกค้านะปิดครับปิดครับปิดครับไป สี่พันหนึ่งร้อยบาทนะพี่แก้วนะ ยินดีด้วยพี่ราคาแบบนี้นะลูกค้าผมว่าหาช่องไหนก็ไม่น่าจะเจอนะเลขโฟนเนี่ย ในข้ามหกพันเจ็ดพันเนี่ยหวานมาก ปิด ครับพี่ลูกบ้านกดแชร์นะสวัสดีพี่สเปเชียลด้วยนะปิดการประมูลไป ปิดแล้วยินดีด้วยลูกค้า เบาจัดเลยนะโฟเนี่ยคือปิดครับรายการลายอาปากก้ายาดำพี่อาปากก้ายาดำพี่ลูกบาสนี่เนาะ อาปากก้ายาดำโฟสามปิดครับไป ใส่โยงเองลูกค้าผมปิดแล้วนะอืม สวัสดีพี่หนึ่งเลยนะสวัสดีครับ เพิ่งเห็นปิดไปแล้วไม่ทันแล้วอืมปิดไปแล้วนะเออปิดตามจังหวัดเลยนะผมเนี่ยเอาพี่แว่นครับสี่พันสามพี่ครูกิจไม่ทัน สี่พันสามร้อยบาทพี่แว่นได้ไปฮะ ขอบคุณครับพี่แว่นอ่ะมาด้านหลังได้ไหมพี่เผื่อเอาไปโชว์ ไปจัดเลย เฮ้ยนี่มุมนี้มุมนี้พี่แว่น ขอบคุณครับ